ได้แล้วนี่โดโดรันโดนี่ นี่ผันนี้แม่ทรงไหนดีเตือนว่า
ตรงนั้นเลยได้แล้ว ปัดปี
เอาปัดปี
เออ ปัดปีเลย
นี่ผันนี้แหละหรอนี่กดเลยไหม แล้วนี่มีเนมากับโรนัลโดเยือนเติมตัวอะไรนี่
คนเก็บอ้อย คนส่งน้ำให้ กดกดกด แล้วแต่นักบอลเลย ผู้หญิงก็นักบอล
แล้ว เออ แล้วเขานักบอลเป็นอะไรเต็มมาตัดอ้อยเป็นบาไม้อะ
ไม่แน่
ตัดบ่อยตัด
ตัดอ้อยมันก็ยังดีกว่าแข่งบอลไม่มาเหนื่อย
แล้วทีมชาตินี่ได้เงินหลายอัน เตินอันนี้ไม่หล่อเลยนี่ตกเทรน ไม่ใช่
ไปตรงนั้น
บอทบอทบอทเข้าเลยบอท
บัตรเพื่อ เราว่าไม่ใช่นะ
ตายแล้ว
อะไรเอาอะไรมันมานี่
ตายแล้ว บ้าน เดิน จมเตะโดน
ผันพื้มันจะเอาเรานี่
ตาย
นี่ไม่รอดนี่ถึกเฮายิงนี่เราเอ็กเลย
ขอบคุณนะ
นี่ ผันเพื่อผันเพื่อเอาอะไรตึนอาเซตเอาอะไรอะ นี่เบิงเฮานี่ ทำเพื่ออะไรบูเต้า
Double kill.
นี่
อย่าไอ้นี่แย่งคิว โอ
แย่งเพื่อ
้
นี่โดนโดอยู่ยาวเลยนี่
นี่ด้วยตาแป้งหน้าขาวใครเชียร์ด้วยลง
เชียร์ให้คนหล่ออาบน้ำทาแป้งนี่ไม่เชียร์ผือ
ขอไอซ์วอลหน่อย
ตัวก็ดำหน้าแต่ขาว
ดำไหนเตือนดูหน้าเรานี่
อืม
แล้วเตือน
หน้าหน้าขาวตัวดำ
เอา
ไม่เอานะ
แล้วเตือนดูเราเล่นบอลที่ไทยดูแดดไทยด้วย ไม่ดำเผือ แดดมันร้อนเตือนดู
ไม่รอ
ไม่ร้อนเผือ
เฮ้ยลองเราเล่นมาอีกชาติแล้ว เราไม่เคยตามแม่ให้ขาว ตายแล้ว
Double kill.
แล้วนี้มา
อย่านะเล่นแบบนี้
แล้วนี่มามาลาดอะลืม
ไปตรงนั้น
ลืม เก็บเลย อันนี้แปลละ
ช่วยหน่อย
First blood.
รวมละ
ขอบคุณนะ
ผันถือเพื่อนอ่ะ มากันเนี่ย แล้วมันเจ็บวันนี้เตือนไม่มา มันอยู่ข้างใต้
โอ้
อ๋อ มาแล้วนี่หนึ่งสอง อะไร
ว่าไอ้ปัญญาอ่อน
แล้วเพื่อน นี่เราเล่นในเงินนี้ก็ได้นี่
เอานี่มาเอามาเอามาเอาตูด
เห็ดหูหนู ไม่เอาจะเอาเห็ดหูหนูอ่ะมีไหมอ่ะ
เอาตูดเอาตูดเอาตูด
เอาเตินเตินกดนอนเตินกดนอนดิ
เอาตูด
กดนอนกดนอนเตินอยู่นิ่งๆนะ เดี๋ยวเราทำมายากลให้ดู อยู่นี่อยู่นี่เตินอย่าขยับนะ เดี๋ยวเราทำมายากลให้เตินดูนี่ นี่นี่
นี่
นี่มายากลนี่ นี่ไงนี่ไงมายากล
อ๋อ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  อ๋อ อ๋อพรายนั้นน่ะ
เดี๋ยวเสกนี่ก่อนนี่
ไปตรงนั้น
ไหนอ่ะ ไหนเราไม่จะเห็นนี่
Double kill.
นี่เตือนดูนี่คนเก่งนี่
กูฟันแทบตายเพื่อน
แล้วดูเตือนนะ
แล้วรู้สึกแบบจะตายแล้วเว้ย
เออ
เออ
อะไรแล้วเตือนดูเขาได้เขาได้กี่คิว นี่ เขามีความสามารถไงประเด็นอ่ะใช่ไหม ลาดผือฝีมือใช่ไหม
เออฝีมือแหละ
เออ จริง
มาทำไมล่ะ ไม่ยิงให้เสร็จอ่ะ เอาใครเอา ดาบมาให้หลาน
ผันเพื่อแล้วเตือนไม่ชอบด่าบื้อ
ไม่ชอบดาบชอบชอบกระทะเอาตีหัว
ติดกองไฟแล้วนี่ เดี๋ยว
กูอยู่นี่
อ่าเลขสองอ่ะ
Blood. Double kill.
มันอยู่ข้างเธองั้น ไม่ใช่ผือเราเห็นอยู่นี่ อาลามายิงเราตายแล้วนี่ แล้วเราขอโทษนี่กดอันนี้นี่
Triple kill.
อันนี้เนี่ยโปอะ ไม่ผือเรากดอันนี้แล้วนี่ ใช่ไหม โปใช่ไหม
Double kill.
อ่าเราหัวเลยอย่า
ถูก เออผัน เรารายงานเพราะผันนี้แหละใช่ไหม
ไหม ไหม
ว่าแล้วเล่นผันนี้
ดาเมจพันหกร้อยสามสิบห้า
คือ
โบแล้วโบแล้ว
เราโดนดูกับอันนี้เนมานี่จะไปสู้ผือ
พยายามนี่เรา
เออ นาน เอฟ ซี ปากกล้วยผมนาน
First blood.
เดี๋ยวอยาก
ขอบคุณนะ
เราเกือบตายเลยนี่ ไม่ต้องห่วง
ไปตรงนั้น
เตือนมาดิเตือนมาดิ
ไม่ได้ปัญญาอ่อนหรือฉลาด
มาแม่มาแม่ อ่า ผัดนี้แหละผู้ที่มีความสามารถ เจ็บแล้วเจ็บแล้วหลังอะ เจ็บเจ็บเจ็บหลาย เตือนออกมานี่ ผัดนี้เด็กเตือนมาชุบเราเอ
Double kill.
เนมาเดี๋ยวนี้เลี้ยงคมนะใช่ไหมเออ
ขอบคุณนะ
ไม่ธรรมดาเดมาเนี่ย
บอส
จากเพื่อเตือนดูด้วยใครเบรก
โรนัลโด
นี่เราเราเลี้ยงยังยังกับ
เมสซี่เลี้ยง
เนี่ย เมสซี่ไม่มีเมสซี่ไปแต่เนมากับโดโดกับ เอฟ ซีปากกล้วย
เอาเอาเมสซี่
เมสซี่ตกภูเขาแล้ว
เดินไปบือตรงนั้นไปคนเดียว
ใช่ไหมพี่โดมเมสซี่เมสซี่ตกภูเขา
First blood.
อยู่กันเป็นฝูงเลยเราไปเผื่อเนมา เตือนใจเย็นเนี่ย อาลาปากกล้วยเราไปแล้วนี่
จะมายืนเจ็ดกัน
ไปตรงนั้น
มาเสกนิ้วนี่ หลังไม้หลังไม้เตือนด้วย เอาลูกซองมาเผื่อ
เป็นผู้หญิงกูแบกไม่ได้
มันเกี่ยวกันหรือเตือนนะ
เออผู้หญิงไม่ค่อยมีแรง
แมนนึ
อะไรผู้หญิงไม่ค่อยมีแรงเลย
อะไรมากันไวจังพวกนี้นี่
ไปตรงนั้น
แย่งคิวล่าแต่
เราไปแล้วนี่
First blood. Double kill.
นี่แหละเราเก่ง
Double kill.
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
เออ ปัญญาอ่อนแต่ฉลาด
มันอยู่ไหนวะนี่ เดินอยู่เพื่อ เอกมานี่
แล้ว
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
แต่ไม่เล่นกับบีจีบีจี
ฟันเพื่อ เนี่ย
Triple kill.
ฝั่งนี้แหละโดนดูเอาให้อยู่นี่ กลางปีโลด นอนสบาย
ตื้อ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 
ไปต่อไหม นาย
ไม่มีนิยาม
ไม่ใช่อีก เดินมาตีสมาร์ทโฟนเราหรือ
เรียก เร็ว
เดิน
ฟังอยู่แล้ว
เดินอย่าทำสมาร์ทโฟนเรากับเพื่อนนี่ เราเลี้ยงบอล
มึงเล่นกากล่ะ
กากหรือ นี่เตือนดูเราสองคน โดนด้วยนี่มาทุ่มเทขนาดไหน
เออมีจูจูจูตาอุลาด้วย
ทีมกันแดดไม่ใช่ได้ทานี่แต่ละวันนี้
จูจูจู จูจู เดี๋ยวเดี๋ยวเราได้จูจูจู
มีนิยาม
ขอไอซ์วอลหน่อย
ไอ้จูมันก็ตัวดำเกินนะ
แล้วเตือนไปเหยียดสีผิวเข้าผือ เตือนดู
เน็ต
เออนี่เตือนดูนักบอลนี่ สี
ไอโดนสอง ไอเก่ง สิ่งที่แอร์
ไปตรงนั้น
นี่เราเติมเห็ดในนี้ก่อนนี่ เพื่อ
ดูฟันเลยนี่ต้องฟันหัว
First blood.
เอาล่ะเข้าเข้ามาแล้วนี่
Double kill.
เดี๋ยวเราเอาเดี๋ยว
ไอ้นี่กัปตันทีม แต่เล่นกะ
โทรศัพท์กูหรือเปล่า
เดินตั้งสองกันไอ้ถึงร้อยก่อนนี่
ยิงโดนตัวร้อยเลยวะ
ตัดหัวหัวแตกแล้วนะ
หัวแตกเพื่อ
อย่าเล่นแต่ที่เสิร์ชที่ชุดนี้
เดี๋ยว
เสาหลักกันเล่นที่เสิร์ช
แล้วเตือนเพื่อ แล้วตังค์ไม่ใช่มีนี่เศรษฐกิจไม่ดีเตือนไม่ไปตัดอ้อยหรือ
ตัดแล้วอ้อย
เตือนเตือนมาขายอะไรเห็ดหูหนูนี่
อ้อย ช่วงนี้อ้อยมันแพง
แพงก็ขายได้ดีใช่ไหม <laughs> มันเกี่ยว
แล้ว
ไม่ดู เกมกาก
แล้วมันขึ้นอ้อยมันขึ้นยากด้วย
เตือน แล้วเตือนมาขายเห็ดหูหนูหรือ
สุดเกินไม่ดู ก็ดี
ไปตรงนั้น
ใช่ไหมพี่โดม
อะไรมาแล้วมันมายิงเราอ่ะ
First blood.
อันเผือจนดูนี่กี่
เล่นที freefire ไม่เป็นเงิน
ขอบคุณนะ
พี่โดม
อันเถือมูทุงทุงนี่
Double kill.
เตือนระวังนะเอา
โอ้โดนแมงมุมกัดตายเลยนี่
ขอบคุณนะ
แล้วเตือนมีแมงมุมติดพิษดื้อ
ที่เขายิงแรงเกิน
ใช่ยือ
เขาโป้เลยถ้าเขายิงเราไม่ตาย
ผันเขา
ปลดล็อกบัฟอี
ของอยู่นี่
พีรวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
ผันเข้าปัวแล้วก็อันนี้กดติดตามไม่รออะไร
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
เราแบนในนี่ไอ้
โอ้ไม่รู้ นี่เราแบนทั้งทั้งปีเลยนี่ เออ
ของอยู่นี่
เรา
ของอยู่นี่
ยังไม่เอาโปร
ไม่ เออใช่เราว่าเราหาเห็ดไม่เคยเจอเลยนี่เกมนี้นี่มันมันเป็นโปรกินเห็ดแน่
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ถามว่า
เห็นไหมมันไปดูเราตายแล้วอ่ะ
แล้วเตือนดูมันวิ่งไวไหมอ่ะมาถึงแล้วนี่
ศัตรูอยู่นี่
รถไร
แล้วเพื่อนเราอะไร
ไม่ตอบเหรอ
พันเพื่อ
กูบอกไปแล้ว
First blood.
เดี๋ยวไปสอง
ขอบคุณนะ
ศัตรูอยู่นี่
นี่พันเพื่อพันเพื่อ
Double kill.
กันเรือต้องรอ
เตินเตินเตินมายิงน้องเรา
ตายเลยนี่
เตินนี่เก่งสุดเลยนี่
ขอบคุณนะ
สมองเต้นนั่นเละ
พันเผือเตินเป็นนักบอลไม่ใช่ขาไปใช้มือ
กูถามว่าอะไร
ของอยู่นี่
เตินได้ไปเตินได้ไป แรง
Hello, my name is Jack.
นี่ดูเขาใช้ใบแดงนี่ไปต่อยผู้เล่นอื่นนี่
อืม
ไม่ใช่เรื่อง
เฮ้ยติบอลในนี่ไปชกหัวคน
เออ
ก้าวบู เขายิงเรานี่
เตินก็เตะก้านคอเขาเว้ย
นักบอลอะไรวะครับ กานี่มันใช้ตีนไม่ได้นี่
ไม่เตินตายเผื่อเรากดชุบด้วยตู้นี่
มันไม่มีตู้นี่
ไม่
กดโป้งจะเอาไหม
ไม่มีผือมันมีอยู่แล้ว นี่มันมาจะชาร์จแต่เรานี่ ชาร์จบัสเตอร์
ชาร์จเรานี่
เออ ไม่มีรีเมเต็ดมีแต่รีมีแต่
แตกเหรอ
แตด
แตก
ใช่แตดไม่ใช่แตก
แตกใช่ไหม
ใช่
First Double kill.
เราจะกินยา ไม่ใช่ยาวารา นี่เติมดูหน้าตานี่สดใสแบบนี้กินยาหรือ เออ
เขาเริ่มเขาเริ่มกลับมาเสพยาพาราแล้ว
กินยาถ่ายใช่ไหมนี่
ไม่ใช่ยาถ่ายนั่นกินตอนนอน
ไม่ใช่แล้ว
เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนี่ซักที่นอนทุกเช้าเลยนี่
แล้วพรุ่งนี้โรงเรียนหยุดด้วย
เราไม่ไปทำงานเรานอนนี่พรุ่งนี้
พี่ดู เดี๋ยวไปหาถึงว่านโอเคไหม
ไม่เอาเรา
นี่เล่นแต่เกมเล่นแต่เกม
แล้วเรา
เราได้ทรงผมตีวรากรมาแล้วนี่
เออเราเราแต่งทรงผมมันด้วย
บอกให้ไอ้คนข้างๆพี่อะเมื่อกี้อะมันโง่
ก่อนนี่ ก่อนนี่ไปก่อน
มันไม่โง่มันเก่ง
เนมาตัดผมไหมโอ้ยเนมาโคตรรอเลยนี่
มันโง่
เหมือนเทพบุตรเลยนี่
รอว่าคือ อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย ยามีนยาเมา
ไอ้ยีน้ำเมาไก่ใต้
เฮ้ย
มีเมายาได้นี่
หู
มอมินเมายา
เดี๋ยวเรา น่าใส่แว่นนี่ใช่เลยยามินยาเมา ไปนี่ยามินยาเมาแล้ว
อีเกโป้ย
มันกากไหมล่ะ
อีกีเปป้า
ใช่ละ
โอกาปาจ้าปา
รายการ เราอยากบาเต้เต้ดิเดี๋ยวเดี๋ยว
บาเซลิ กินกันกินกัน
ไปนอน
นี่เตินเตินใส่ด้วย
อะไรนะแล้วตันออกทำไมนี่
เตินใส่ทรงนี้ด้วย
โอ้นี่ก้า
โอ้ดำเกิน
ไหนไหนไหน
กูมอสล่างผอมไหมเนี่ย
เขา เขาเขาขออะไรใครเขาบอกว่าดำเกินไม่เอา
กูกูมอสล่างผอม
แล้วไม่หล่อผือที่ยามีนยาเมา
ไม่ใช่ไอ้นี่ไอ้นี่ครูมอสตอนผอมไอ้นี่
ไม่แล้วเขาลดน้ำหนัก
ไม่ใช่นี่ พี่ไดมอนด์แปดสี
โอ้ยพี่ไดมอนด์
โอ้ย แปดสี่เลยเหรอ
ทำไมเติมแต่งตัวเป็นไดมอนด์แปดสีนี่เติมแต่งตัวเป็นเป็นพี่
เติมเติมเติมมาเยี่ยมที่ยืนเรียกกันแล้วที่ใครหล่อกว่านี่ มายืนนี่ยืนนิ่งๆดิ
ไหนนี่นี่นี่
คนที่ใส่เสื้อแดงเหล่าสุด
โอ้นี่นี่แฟนเรานี่
โอ้
นี่แฟนเรานี่ตันบูนี่
เอ้ยของกูของกู
เออ
เฮ้ย
เดินเปิดไมค์เดินเปิดไมค์ไปจีบเขาดิ
ตัว โอ้ยจีบได้ไหมหยิบแหมมึงนี่เล่นไหม
วันนี้หมดเลยนี่
เติมจะจีบเขาเติมไปเย็ดแหมก็หือ
พี่ไดมอนด์พี่ไดมอนด์ร่วงเลยนี่พี่
โยม
ไปตรงนั้น
ไดมอนด์ร่วง
แล้วไดมอนด์เขาจะมาแล้วนี่
เอาเอาเอา
ขอบคุณนะ
ไดมอนด์ร่วงเลยนี่ ไม่ไหวแล้วอ่ะไดมอนด์
เขามีมะนาวนี่จะมานี่
หายแล้วกูกูตายเลยนี่
ช่วยด้วย
ชุบกูด้วย
ไม่เตินปึก
แล้วเราไม่เห็นนี่ตันชุบเราที
ขอบคุณนะ
เอาล่ะเขายิงเราเราเกือบอันสิ้นพระชนนี่
หมดแต่มันตายหมดเลย
แล้วเขามาเบื่อ
Triple kill.
เก๊กเก๊กเก๊ก
มันฟันเจ็บหราหมดเลยนี่หมดตี้เลยนี่ฟัน
แล้วปัดพื้นดาเมจศูนย์หมดเลยนี่
ดาเมจศูนย์หมดเลยนี่
มันไม่ใช่ไม่ใช่อย่าโปนี่
เราเป็นปลาไหลไหมนี่ไม่มีศัตรู
ไม่ เราเป็นปลาไหล
เราไม่มีศัตรูนี่
นี่เราไม่เคยทำร้ายใครเราเอาแต่ป้อมเขานี่
แต่นี่เขาจะมาฟันเรานี่เขาเล่นยีน่านี่
ใช่เลยนี่เขาขโมยเคียวปลาไหลมา
อย่าพูดก็แล้ว
อืม
ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่รู้ใครเลยหัวเช้าเช้าเรียกเราไปเก็บหญ้านี่
เขาเดี๋ยวเตินไปเก็บหญ้าเลยกินหญ้าเตินพูดดีๆ
ชื่อครูตาลไหม ตาลไหมให้มึงไปเก็บหญ้า
แล้วยำแล้ว
แปะโดมแปะแปะบอลแปะแปะบาปนี่
กูน่าลงกรไหมให้มึงไปเก็บหญ้า โอ้เราโดน
รู้จริงไหม
First blood.
ดาเมจ
ไปตรงนั้น
ดาเมจศูนย์ถือไม่มี
จะมีร้อยล้าน
มันเลยนี่
ฐานนี้ของแท้
ของจริงหรือของแท้
เดี๋ยวไปชกคอใส่ว่าว
เขาอยู่ไหนอ่ะ ฉลามฉลามนี่นี่
หาอะไรกินหรอ
ตาลาเล่นี่
นี่คิวก่อน
โอ้ยไอ้นิก้าจริง
ทั้งจีไหม
Double kill.
พี่อะไม่ใช่นิก้าเห็นไหมพี่เล็ก
เซเว่นเนิร์ฟเรานี่เซเว่นเนิร์ฟเราแล้วนี่
แต่เอาดีๆเราไม่อยากอันนี้
เรา
แล้ว
เซเว่นเนิร์ฟเราแล้วนี่เราตายยังนี่
แล้ว ยังไม่ตายแล้วเตินไปต่อยคิวก่อนเผื่อ
นิ้วกอดเลยเหรอ
เบิร์ดเซเว่นเนิร์ฟเรานี่มึง
อะไร
Double
อะไร
เอารู้ไหมว่าทำไมถึงเซเว่นเนิร์ฟ
kill.
เพราะอะไร
คนน่ะไม่หายาวพินยาว คุณร้องเพลงยาวินยาวเมาเซเว่นไม่ยอม
กูแพ้เลยนี่
แล้วพี่ไดมอนด์ไปเผื่อ
พี่เดมอน
พี่ไดมอนด์ไปไหนแล้วนี่
ไปชักว่าว
กลับเรือนหรือ
ไป
ไม่ได้
พูด
พรุ่งนี้มันมาผือ
เราพรุ่งนี้หยุด
กับจังนี่
ยังไม่กลับไดมอนด์มานี่ก่อนเรายืนคอเกมกัน
เน็ตเราหลุดนี่เราขอโทษที
ไอ้ยะ
แต่เมื่อกี้เราแบกกันนะ
เริ่มเหมือนบอทเลยนี่
เราชกไปสองตัวเลยนะ
แล้วไดมอนด์เต็มหัวไหมนี่ใส่เกงยีนแล้วใส่สตั๊ดต่อ แต่เติมมายืนนิ่งๆดิ
ไดมอนด์ยังนี่
ไม่
ไปตรงนั้น
ตายโหงเลยนี่
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะเนี่ย
First blood.
อันนี้ไง
Kill. Double kill.
งูนอนยิงชักกระเดียว
เตร่งใช่ไหมเตร่งใช่ไหม
ใช่
จนเก่งวันนี้ไดมอนด์
ปลุกอ้อนนี่เอาไม่ตัวอ้อน
ไม่อยากได้นี่
ถูกอ้อนเลยเหรอ
ไม่ได้เราให้เตินก็ต้องเอาไง
เราเป็นสายไฮไลท์นี่
ขอบคุณนะ
ไฮไลท์ก็ลากได้คือกัน
ของอยู่นี่
แล้วใครโง่สุดในทีม
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
นี่แล้วอันนี้พี่ไดมอนด์นี่ปึก
ขอบคุณนะ
แล้วเตินดูนี่ใส่เกียงเยอะใส่สตั๊ดต่อ
ลีกอินเดียนี่ตึนเอาอะไรมาก
บูชอินเดีย
ถ้าเตินดูเสื้อกล้ามเขาไป ลายอะไร เราดูไม่ใช่รู้เรื่องนี่ลายอะไรไม่รู้
จับขากูทำไมนี่
อ๋อของของมีสอง
ไม่แล้วเราปรับราบรื่นดูไม่ใช่รู้เรื่องเสื้อพี่ไดมอนด์นะ
ของเกตของเกตต่ำ
โอ้โหมันมาข้างๆเราแล้ว
ดำอะไรไม่มี
มี
นี่มันอยู่ตรงนี้
ไม่ มันบอกว่า รับไปทางโรงเรียน
ดูอีร่านี่
ไม่เตือนออกไหมเราไม่ใช่กลัว นี่อ่ะ
เขากลัวไง
นี่อ่ะ ผัดนี้แหละ
คุณไม่กลัวแต่เขากลัว
ไม่ออกกำลังกายเหมือนนักบอลนะ
ขี้กาก
นี่อ่ะนี่อ่ะเราเราแอคเลยนี่กากนี่
แรงจริงนี่
นี่ผัดนี้เนี่ยเตือนทำผัดนี้นี่ เนี่ยคนรวยเขาทำผัดนี้กันเล่นผัดนี้แหละ
นู้มันอยู่ฝั่งนู้นนี่ตอนลาบางไม้น่ะ
เราไม่ใช่กลัวหรอกพวกเนี้ยสู้เราไม่ใช่ได้สักตัว
เออพี่โดม ผม
ยิงเราตายแหละ
เป็นฝึกจังเลยนี่
แล้วเตือนตามเรา
โอ้ มึงโดนกูนี่ไอ้เปรต
ไม่ใช่ ไออาหมวยนี่ถึกตีนกูไม่นาน
เดี๋ยวไอ้เหี้ยจัมโบ้มันต้มมาม่าไม่เสร็จเลย
จริงไหม
เอาไดมอนด์กูกลับบ้านแล้วไม่
เดมอนกูกลับไปแล้วนี่
กลับประเทศเดี๋ยวไดมอนด์เอา
ไปต่างประเทศเลยนะเลมอนตอนนั้นมันเท่จัง
เตือนซื้อเห็ดให้เราหน่อย
ไดมอนมัน
เหตุอะไร
เห็ดหูหนู
เหตุหูหนู
ใช่
อะไร
อร่อยไหม
ก็เราชอบอันนั้นน่ะชอบเลีย เตือนเตือนเตือนไม่ชอบบึ
ชอบ ฉันชอบเรือไอไหลอ่ะ
เตือนเป็นนักกีฬาผือไม่เลีย
ก็เห็ดหูหนูมันอร่อยไง
เราชอบไส้กรอก
เรากลับบ้านก่อนนะ
ได้ครับ
มาแล้วเหรอนี่
มาแล้ว
ไปตรงนั้น
เย่ เย่
Blood. Double kill. Double kill.
ไป